ไอ้ หอยจื้อสุวรรณาทองยอด ไอ้อยู่วัดดอนมะลิอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นกรรมการ เป็นกรรมการวัดดอนมะลิเป็นตัวแทนของไทยทรงดำ
อืม
สิงห์ล้อ
สิ่งเดียวกันกว่าจะนะ
สิงห์ล้อ
มาอยู่กับพี่เหิงแล้ววะ
มาอยู่กับปี้มาเกิดกับปี้ไอเอ็มปามาเกิดกับปี้
อายอยู่กับเราเลยอายนะ
อายอยู่บ้านทับชัน วัดดอนมะลิคือกันมาทำบุญกับปี้เหรอ แล้ว
ตะแควะนะอยู่จังหวัดเราเลยอาย
ไอ้มาแต่แลเลยมาจังหวัดไอ้นครปฐม
อ๋อบ้านทางนี้นครปฐมนะ
บ้านสะ
บ้านสะ
จ้า
สีมุมมันนะ
สะสีมุม
อืม
แล้วก็อาเอ็มได้อพยพปาครอบครัวมาเลยมาเกิดกับปี้ดอก มาเกิดไอ้จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
มีพี่น้องเก่าคน
อืมอืม
วันเองเป็นคนที่หก แล้วก็ มาได้ครอบครัวก็เป็นลาวไทยทรงดำคือกัน
อืม
มีลูก3 คน ใช่ยังเราเชิญไหม
เจื องส้มมาเที่ยวงานนี่ว่ามันนี่วัดดอนมะลิมีงาน
เมื่อนี้ ไอ้เสาจัดงานประเพณีไทยทรงดำครบรอบปี ทุกปีเฮามาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเฮา
อืม
ไอ้มาเที่ยววัดดอนมะลิอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เสาจิจัดตุกวันที่15ครบรอบของ อาจารย์หลวงปู่เอ
ลูกครูเอสเสีย
หลวงปู่เอเสียไปแล้ว
อ๋อ ครบรอบครบรอบ
จบปีมาไอ้นั่นน่ะเสาจะต้องมาทำบุญ
อ๋อ อ๋อ อืม
เสามาทำบุญได้เสาก็เอาพี่น้อง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ เรามาอัน ทำบุญกัน
อืม
มีสงน้ำพระขอเจดีย์ มีผ้าป่า